ของมึง
โอเคครับ สวัสดีครับพบกับผมนาย GOS Gamer นะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม HoN กันแล้วนะฮะ โอเค เรามาเล่นกัน ซึ่งวันนี้มีแขกผู้รับเชิญ 2 คนคือยอกับคุณภูมินะฮะ ขอเสียงนะครับ
เฮ้ไอ้เหี้ยภูมิเงียบ
ภูมิกำลังอ่าน skill อยู่นะฮะ
เอ
กำลังตั้งใจอ่าน
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกเหรอ คนลาวอะเนี่ย ออนฮัดออนฮัดโอ้โห ออนฮัดออนฮัด
โว้ว โว้ว
เฮ้ยมันโค้งยังไงอะมันยิงที่กี่โค้งไงอะมันต้องเรียนกับนิวตัน
เฟิร์สทัชใช่ไหม
มันต้องไอ้นั่นเรื่อง projectile อ่ะเออที่เรียนมา ไม่ใช่นิวตันนิวตันแรง แรง
คุณผู้ชมงงคุณผู้ชมงง
ไม่งงเรื่องนี้มันออกจะง่ายเนาะงง
โอ้ยตายกูเกลียดที่สุดเลยอะ
เงียบ กูเคยจำได้นะตอนนี้จำไม่ได้แล้ว
คืออะไรกูก็ไม่รู้ มันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยปุ้ง
อู้ ยิงดักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวปลอม
ตัวปลอม ดีที่มันยังไม่ปั่นนะ ไม่งั้นหน้าแตกเบย อะ
มา
<laughs>
มาวะ
ยิงไม่ถึง <laughs> อีกนิดเดียวเอง อันนี้ก็น่าตัวปลอมแน่นอนนั่น
ทำไม skill กู skill สามมันไม่พุ่งอ่ะ
ก็ไม่รู้สินะ
มาแล้ว ไอ้เหี้ยคุณโดนวัดนั้นเลย
อีกนิดเดียว ไปก็ได้วะ
อ้าว
ครับ
ไอ้เหี้ยวัดตาย
เออ
สตาร์สตาร์
Absolutely spiffy. Now then, splendid. Double tap.
โนบูแท็บ
ต้องอย่างนั้น
แล้วนี่อะไรเนี่ยเจมินายฮะเจมินายเก่าอ่ะเจมินาย
เก๋าเกมเหรอ
เก่าเกม
แล้วนี่อะไรเนี่ยฮะ ฮะเก่าอะไรนะ
ใจเย็นใจเย็น
เกม
โอ้ได้เงินเยอะมาเลยโอ้โหเยี่ยมซื้อขวดซื้ออะไร นั่น ไปแล้วบับเบิ้ล no บับเบิ้ลแย่งของงอน
พิธีโค้งชาวเกมใช้ยังไง
เอ้ยไม่โดนไม่โดน
จะรู้ไหมฮะ
โดนเต็มเต็ม
เฮ
โอ้ยยิ้งมั่วยิงมั่ว
ย <laughs>
ตัวนี้ไม่เห็นหน้าหนุกเลยอ่ะเล่นไม่เป็นอ่ะ
แล้วจะเอามาเล่นทำไมอ่ะ
มึงจะเล่นอะไรกัน
กูอยากลองอ่ะเอ้าเอาเอาเอาลอง
โอ้ยโดนอุ้ยอุ้ยอ่ะ
อ้าว
เป็น
อ่ะ
ก็ได้
ไงเป็นไง
อ่ะ
เล่นไม่เป็นพรสวรรค์ชัดๆอ่ะ
เล่น
Righto.
โอ้
โอ้โห
Mission Impossible เออ
Steady on, absolutely spiffy.
Buffalo เวล8ต้องอัพอะไรอ่ะอ๋ออัพไอ้นั่นอันหนึ่งเอ้าแล้วทำไมกูไม่ออก item อ่ะ
ตัน
ฮะ
สตัน
ตัน
ทำไมกูไม่ออก
อุ้ยอุ้ย
เรียกมันตี
item
อุ้ย
เป็นหวัน
กูงอนทำไมกูไม่ออก item
ไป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 
ไปไปไปปาเต
ระวัง
มา
ดักซุ่มเหี้ยแล้ว
นี่มันฟิตบอลนะไม่ใช่สามทาง โอ้ยแรกแรก อะไร
อ้าวอ้าวอ้าว
อะไร bubble bubble bubble
ยังไง บับเบิ้ล
bubble ได้แล้ว เราจะรอดหรือเปล่าเอารอดด้วยเรา
อ้าว
ไงล่ะไงล่ะไงล่ะ
ไอ้ภูมิสู้ๆ FC พี่ภูมิค่ะ
เฮ้ยนานได้คิวยิงมั่วยิงมั่วยิงมั่ว
ยิงดิเสา เสากูทำอะไรได้อะ
มันจะยิงด้วยทั่วแมป
เสาได้นะ
วาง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 ทั่วแมปอะ
เชื่อมเลย ไปยองระวัง
เหรอ
เอามาช่วยแล้วมาลาดแล้ว ครับ เฮ้ยลาดเอ้
โอ้โห คนที่เหี้ยจริง
โหดสัตว์อะ
คนทำวิดีโอนี่เฮี้ยมากเลยใช่ไหม เออ
คิดว่ามึงโหดเหรอฮะคิดว่ามึงช่วยกันโหดเหรอ เฮ้ยมันโค้งเองอะเฮ้ยนี่
Double tap
อะไร
โอ้ยแม่งขวาโค โอ้ what the fuck
Contemptible.
ผมชอบคำว่าเย็ดที่สุดเลย
คอนซีด
ไม่จบไม่จบ อุ้ย
เฮ้ยมึง
ยิงใคร
บึ้ม หน้าสั่น
แล้วก็โดน
โค้งดิโค้งไม่โค้ง ไม่ใช่คีปแม่งไม่เอาคีปจะเอาโค้ง
โอ้เหรอ
โดนเสก
เฮ้ยเจ้าโอ้หมุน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  อ้าวงี้มันหาเรื่องก็ชัดๆอ่ะ
เอาแล้วครับยอก ไปแล้ว
อ้า ไม่น่าเลย
bye bye
คนที่เหี้ย
จัมโบ้
Contemptible.
นั่นนั่นนั่นโอ้ยไม่น่าเก๋าเบยนั่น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 
Absolutely spiffy.
เนื้อเราไม่อร่อยไม่เอาไม่ต้องเอาเราหรอกตัวเธอ ขอรูดรูด
มันมาแล้ว
อู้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 อ้า เออ นี่
โอ้ยเอ้ยเกือบอี
ต้องกล้าสู้ ในที่สุดเราก็ได้ Berserk กันแล้วครับคุณผู้ชม
มาแล้ว
ผมยิงหวาดดิผม
วางภูมิ
กูยิงคลิปอยู่ ไม่ว่าง
ห่วยเอ้ย
เสริมการต่อสู้ <laughs> มันแล้วทีนี้ แต่ลองเมาส์เป็นไรเนี่ย เพื่อนอยู่นั่น
มันโดนแล้ว มันโดนแล้วทุกคนสตัน
โอ้ยโดนตัน
อันที่กูจะสตันมันได้
Champion of Double tap. Invisibility.
เฮ้ยตีวาด อู้เจ็บ
You just got got. Massacre.
เอือโดนโอ้ยเจมินายมาครับโอ้ยยอค้รับเอือ
โอ โอ้โอ้โอ้
เกือบแล้วภูมิกับยอก
สุดหล่อ สุดหล่อโดน
นี่หล่อแล้วเนี่ย
หล่อกว่ามึงไอ้เหี้ย
ยอก มันกูว่าแล้วมัน โอเคครับผมยอม อุ้ยอุ้ยโดน
กูก็งงตั้งนานนะเขาเล็งใคร
อ้ายปัน
Ultimate Warrior. Double tap.
ที่โค้งอะ
เอ้ย
เอ้
ไม่พอ
ยบุกบุก
Double tap.
คิวแหลกลานเลยโคตรมันเลย เราคิวกี่ตัวเนี่ย
แล้วแต่กี่ตัวก็ได้โตแล้ว
เฮ้ยคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะ
เฮ้ยเหยื่อ คน
เฮ้ย
ไอ้สาย
เฮ้ยโดน อ้า
ภูมิ
ผลของการโล่ครับ
เยี่ยมเลยภูมิ
ตายเบยความโลภทำให้เจ้าตายได้
คนอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
<laughs> ทุกคนอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ โลภมาก
พูดตามทำไมเหี้ย
รู้ตัวไม่ โลภต้องโลภอย่างมีสีสัน เกี่ยวไหมวันนี้
Double damage.
โค้งครับโค้งมา
ทำไงวะ
โปรเจกต์ไตโค้งแนวนอนกูก็ไม่รู้
อ้าว
อ้าว
จู้
กูว่ามันโค้งเองอะ
ต้องส่งกระแสจิตไปเว้ย
สกแส
กระแสโลกจิตไอ้เหี้ย
กระแสจิตโค้งสิโค้งโค้งดิเหี้ย
อ้าวจะอัน
ไอพี
เสาชาวเกย์เสาชาวเกย์
ติโอ้ แจกเบย
ตายซะตายซะทำอะไรลงไปอ่ะมึงรู้หรือเปล่า
ไปไปต่อหมูเฮา
มันจะมาโดดใส่กูกูวิ่ง
นี่พุ่งแล้ว ตูม ทำไมมึงไม่ตายวะ ยอกยอก
ดื้อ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  ไอ้เหี้ยบันเทิงว่ะ นกนกนก
Nemesis.
โอ้เชื่อสตาร์ยิง
Double tap.
ไอ้วันไอ้วัน
อือ
Payback.
Payback เลย
Payback some bitch
เอ้ยจะซื้อเบอร์เซิร์ฟมาทำไม
กันไว้ก่อน
เออโอเค นี่ต้องซื้ออันนี้สิจะมัน
ไปแล้วครับโค้งดิ
ไม่โค้ง
กูโค้งเป็นหน่อยนึงนะหมุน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 แต่จิตกูน้อยเกินไป
ใจจิตน้อยเกินไป
อ๋อต้องทำอย่างนี้นี่เอง
อ่ะ
โอ้ย
ใส่หน้า เอ้ยโค้งกับโดนเมื่อกี้
โคอ่ะอี นี่ครับโค้งโค้งอย่างนี้ต้องโค้ง
โอ้โค้งมากเลย
ไม่เห็นโค้งไอ้เหี้ยเลยวะ
แล้วยิงแบบไม่เชี่ยวมันชื่อเรื่องว่าอะไรไม่รู้กูลืม
อุลตร้าแมนมั้ง
นี่ครับเสามาแล้วบอยชาวเก
อ้าย
Serial killer.
อุ้ย ไม่รอด แม่
Ultimate Warrior.
ตัวนี้มันอาศัยความมั่วนี่เอง
อาศัยความมั่ว
Regeneration.
เอาใหม่ครับ
Regeneration มากันมาเร็วเพื่อน อุ้ย
โอ้ย
ชาวเกอ้าวอ้าวอ้าวมึงทำให้ skill กูดิสเหรอ
อุ้ย โอ้ยไม่ได้คิวอีกเซ็ง รู้สึกจะเล่นมากไปแล้ว safe ดีกว่า ปิ้ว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 
No
เอาโดนล้าด้วยนะ
โอ้
Double tap.
จากลาวเอ้ย
ร่วง
Retribution.
โอ้โหโคตรเจ็บอ่ะ
Serial killer hat trick.
หมุน โอ้อันตีอีกแก ตุ้มตาย
อู้ม
อ่า
แปะ <laughs> รู้สึกจะเล่นจังเรา
Invisibility.
ภูมิอยู่ไหนวะ
บวกเร็วยอกเข้ามาบวกเร็ว
ใจเย็น
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เอาเลย
อุ้ย
เอามันบวกเชี่ยตรงกูเนี่ย
Serial killer.
ไอ้ฮัม ตีนกตีนก ไอ้ภูมิแม่งเล่นหวาด ตุ้มตุ้มอืม อืม
Double tap. Retribution.
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยวันไอ้เหี้ยวัน
bye bye
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
<laughs>
รู้รู้รู้
ลุ้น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  เอาแล้วใคร ไปแล้วบับเบิ้ล
ไอ้แฟบวะไอ้เหี้ยแฟบ
โอ้ไม่ช่วยเลยอ่ะ
Serial killer. Massacre.
เล่นอะไรเนี่ย
จิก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 
นี่
อันติภูมิเกียน
ตัวเดียว
Illusion.
เราต้องขัดขวางนะฮะขัดขวาง
Haste.
อืมอ๋อ
มึงเก๋าเหรอ
แล้วว้าว
Massacre.
แม่ง
Double tap.
อืม
แม่
อ้าไอ้เหี้ย
Double tap.
โอ้มัน
Serial Killer.
เต้น
ซีเรียล
เอาวินวอล์ก
เอา
มันโดดแล้วมันโดดแล้ว
มังกี้แล้วหนาวะ
เฮ้ยโดด
อู้
รอดตายก่อนโชคดีเนี่ย
Double tap.
ตายก่อนเราตัน
โชคดีเนี่ย
ภูมิยังโหแหละ
โอ้โหตัวเปิดเกมมาเนี่ย
เปิดเกมด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยจุอ๋อ
อุ้ยเชี่ยแม่งมาไงวะ
อุ้ยแม่งมี วาด
มีวาดด้วยนะ
เย้
บายบาย
บ้านพัง
แล้วใครแม่งลอยวะ
Have destroyed a Legion tower.
ดูดู แม่ง มึงดูดิเหี้ย
The Legion have
เอาเลยวันจัดการปั่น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 หน้ามัน
โอ้ยโดนไป เอาใหม่เอาใหม่ตาหน้ามาตาเกินทำไมครับเนี่ยโดนแน่
มากเลย
เหรอ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไม่มีใครเก่งของเราแล้ว
ไม่แมทเตอร์ ไปไหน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 
Double tap. Nemesis.
ไปแล้ว
วิ่ง
ของกู
วิ่งเร็วไปเอาบ้าน เดี๋ยวเราจะโดนติดคุกกันนะ
โอ้ยแม่งเอ้ย
สวัสดีก็ได้ปุ๊บ คิวมัน
เอือโดนตัน
Double tap. Payback.
ตอนหลังเราแจกเยอะโอ้โหฝ่ายเกินเลย
โอ้ยแมว แล้วหนึ่งหนึ่งแล้ว ล็อกปั่นแม่งเลย มา
โหไม่จับให้ยังดีเลย
ใช้ทุก skill อะเพราะว่าเขามี skill แค่นี้
จนปัญญาแล้วครับ
Illusion.
หยุดหยุดหยุดไอ้เหี้ยเต่า
มึงเอาวะ
เอาอินวิ
อ๋อ
อินวี ภูมิวิภูมิภูมิวิ
Invisibility.
Visibility.
Double tap.
เอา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 
เอาป่วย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 
เอาโดนโดนโดน อุ้ยอุ้ยญาติโยมทั้งหลาย
แงม
Nemesis.
แม่งแจกกันจิบ
โอ้มึงดูดิมึงดูนี่มึงดูนี่เพื่อนมึงอะ
<laughs> ไอ้เหี้ยหวานโคตรเยอะเลย ไอ้เหี้ยงูโคตรมันเลย
เดี๋ยว
จิ้ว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 
เฮ้ยมังกี้ลอยบ้าน
บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
โอ้ทุกคนลุม
You just got got. Serial killer.
เยี่ยม ปลดแอกเลย
เฮ้ย รุ่นนี้พี่ขอ
เฮ้ยน่าจะให้กู
นี่ทันเดอร์
อ้าว
เดี๋ยวบอกเลยวันนำไปเลย
นำอะไรต้องให้คุณนำ
บอกไป เอ้ามึงกันนะตีเลย
เนียนเนียนโอ้เจมินายเฝ้าบ้านอย่างดีหมาเฝ้านรกปะเนี่ย
ตีเลย โอ้ยโอ้ยเหี้ยแล้วไงนี่เป็นไงล่ะสเต็ปมันต่างกันไอ้น้อง
โอ้อันติ
โอ้
อีก
อ้วน
โห
ทำไมล่ะ
คีปแม่ง
Ultimate Warrior.
คีปเต็มเลยเหี้ย
Regeneration.
เอาโดนอะไรวะเนี่ยคนรีเจนเลย
โอ้
Absolutely spiffy.
Can't touch this.
คนกากก็อย่างเงี้ยนะ
อี
ไม่ไหวกับพ่อมึงนะ
<laughs> ขอโทษอ่ะ เอาแม่งเอาแม่ง
ที่มึงโหดเหรอ
อ้าวกูมีม็อกกู มีม็อก
You just got got.
ค่อยๆปลดไปทีละคน ใส่แฟบอีกแก
ไปแล้ว
Legendary.
บายบาย
Onslaught. Double tap.
Surprise motherfucker
ยอกสู้สู้ยอกสู้ตายยอกไว้ละขี่ควายตู้
เอ๊ะ อ๋อ
ไปไหน
ยอกฆ่ามันยอกฆ่ามัน เยี่ย
7-6 hat trick. Nemesis.
เออโอ้โหเลือดบ้านเหลือครึ่งหลอดแล้วอ่ะ no
ไอ้พวกหมาทั้งหลาย
โอ้โหแม่งเอาหวาดกันว่านเลยเนี่ย โคตรฉลาดเลย
จัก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  มา
พี่วันสู้สู้พี่วันสู้สู้ไอ้เหี้ยมาไงเนี่ย มันดันบ็อกเซ
เออ โอ้สเต็ปคอนตันก็ใช้ได้นะเนี่ย
ไปเลยไปเลยตึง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 
ไปเลยเออตึงตึงตึง
ตึงตึง
โอ้โห
ถอยเลยเหี้ย
มาแล้วนำร่องมาแล้วขี่นำร่อง
เอาโดนเชียร์
เว้ย
นำร่องโดนขี้
ตึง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 
ตึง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 
ไปไป
Let's go ทำไมบ้านมันรีเร็วจังเกมในตอน
เอ้ยตู
อ้า
อ้า
Champion of Newerth. Double tap.
วิ่ง
เออ หลับเลย
เต่าเป็นสกิลที่เกียร์มา
มันบุกมาแล้ว
เนอะ
ออกเฮีย แต่กบ
เชียรู้
ไม่ได้
ตูได้สามโลก
เรายังไม่ยอม
One of your structures is under attack.
เอาเฮ้ยขอนไหล อีอาร์เทลลี่
ไม่เนียนไอสัตว์
โอ้
ไปไหน
แต่ว่านี้ไม่ดูก็ม็อก
อุ้ย
อุ้ยเจ้าอ๋อจิ้ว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 
โอ้โห
เว้ย
เอาเป็นกบยังกระโดดได้อีก
เฮ้ยไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอม
ลาลา
วิเบต
อืม
เอ้ยสเวกเบรกมาแล้ว
เฮ้ยระวังแม่งมาอีกตัว
อย่าให้บ้านดนตรีเป็นอันขาด
เอาออกเลยดีวะ
สเวกเบรกมาแล้ว
ออกสาม
โอ้ ยตันตันตัน
ผมกูออกเคียอะไรอีกดีวะ
โอ้ยเฮลหมี ตายห่าซะไอ้น้องระดับมันต่างกันอีกแล้วพูดคำนี้ทีไรกูตายทุกที ว้า
มันบุกใจเย็นบุกอ๋อชิบหายแล้ว
ว
เออนั่นแหละตุยบ้านตุยบ้าน
Ultimate Warrior.
ตึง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  มึงจะไปไหน
โว้ย
จะไปไหนจะไปไหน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  เย่เย่เย่
Double tap. Bloodbath.
บ้านแตกดิโอ้โหดู
มาแต่
เต่าเอา เต่าเคลียร์ไม่ไหว ไอ้เหี้ย
ชนะเลย
Legion wins.
ไอ้เหี้ย เต่าเคลียร์ไม่ไหว
คุณโหดอะ
โอ้ย
โอ้ เยี่ยมไปเลย
โอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่กัน part หน้าครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ